ขอหลวงตาเทศน์ให้กำลังใจให้กับคนที่มีความรู้สึกว่าไม่มีทางออกแล้ว แล้วก็ตอนนี้ทางตันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มีที่ไหนทางตัน ไม่มี ก็กลับรถดิมันตันน่ะมันไปไม่ได้ก็กลับรถ กลับมาทางเก่าดิ <laughs> สมัยหลวงตาไปทั่วประเทศรู้เปล่า ไปตามนิ้วนิ้วหลวงตาชี้ไปไหนมันจะไปตามนั้นน่ะ มันไปเรื่อย บางทีมันไปมันตัน มันไปไม่ได้มันติดน้ำไง น้ำ จำเป็นต้องถอยรถออกมาแล้วก็กลับทางเก่าไง มันตันก็กลับทางเก่าที่ ไม่ไปไหนล่ะ ตันจริงๆอ่ะหนีอย่าไปอยู่ หนีมาฝึกกรรมฐาน หนีไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ที่ไหนเขาก็รับทั้งนั้นแหละ หลวงตาก็หนีมานี่นะ หนีมาเมื่ออายุสี่สิบสี่
เวลาใจมันมันตื้ออะค่ะหลวงตามันเหมือนมันไม่มีทางที่จะออกเลยเงี้ยค่ะ
ถูก เพราะมันเกิดจากกระแสของกรรมที่เรา memory ที่ว่าบันทึกไว้ในอดีต ไอ้ตัว memory ตัวบันทึกเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดาไม่ชี เคยเห็นคนที่เดิน ริมถนนน่ะเก็บขยะไหมน่ะ ไม่ชีดูดีๆบางทีมันมีบุญอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้มันเสวยกรรมอยู่ มันเสวยวิบากของมันอยู่ มันคิดอะไรไม่ออก เหมือนคนหน้ามืดอะหน้ามืดเนี่ยคิดอะไรไม่ออกหรอก ดีก็ไม่เอาไม่ดีก็ไม่เอาลักษณะเดียวกัน แต่อย่างเรา กรรมมันน้อยๆเนี่ยบางทีมันแป๊บเดียวมันก็คิดออกแล้ว แต่กรรมพวกนี้มันทำเป็นเป็นชิน ทำตลอด ที่เราเห็นเห็นทุกวันเนี่ย พวกที่ฆ่าสัตว์ก็ฆ่าทุกวันนั่นแหละ นั่นนะ ปานาตินากาเมมุสาสุรานี่ที่เขาทำทำทุกวันนั่นน่ะ มันชินเข้าใจไหม เวลา โดนกระแสของกรรมพวกนี้เข้าไปเนี่ยมัน ไปไม่ได้มันมืดหมดอะ ท่านบอก จะต้องไปหา ผู้รู้ ผู้รู้คือนักบวชพวกฤาษีดาบสพวกนักบวชพวกพระอะไรพวกนี้ ไปอยู่กับท่านบ่อยๆนะ ไปอยู่กับท่านเนี่ยท่านสามารถจะ แผ่หรือจะปรับค่อยๆปรับนะไม่ใช่หายเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ บางคนเป็นค่อนชีวิตถึงจะดีขึ้น บางคนก็ใช้เวลาไม่กี่ปี แต่ถ้าไม่ไม่เจอแล้วก็เดินกลางข้างถนนนั่นแหละ พิจารณามาแล้วสมัยฝึกกับท่านนะไปตามโรงพยาบาลไปตามเห็นนะเนี่ยต้องพิจารณาเอ๊ะมันเป็นเพราะเหตุไร มนุษย์ ถึงไม่เท่ากัน ซึ่งมันต่างกันก็โดยกรรมไง นี่ว่ามีกรรมเป็นแดนเกิดหลวงตายัง ยังเสียดายมนุษย์ทุกวันเนี่ยบางคนเกิดมาดีดี มีความสุขทางโลกมาก มีพร้อมทุกอย่างแต่ไม่ได้ทำคำความดี มีน้อยมากเลยแทบจะไม่มีเลย กินอย่างเดียวเลย แล้วทำ ทำบาปด้วย ทำไม่ดีด้วย ลองบารมีบุญหมดเลยเนี่ย แล้วจะรู้สึก รู้สึกเลยนะฮะ ตายอย่างเขียดแล้วฮะแห้งเลยฮะ <laughs> ท่านหลวงพ่อ ท่านหลวงพ่อท่านบอกว่าเองฝึกไว้เถอะท่านบอก เนี่ยค่อยๆฝึกไป จะได้เป็นประโยชน์กับตัวเองไม่ใช่กับคนอื่น สัตว์วิญญาณทั้งหลายในอนาคตนั่นแหละท่านว่า มันไม่ไปไหนหรอกพวกเนี้ย ต่อให้มันใหญ่ๆเล็กๆรวยอะไรยังไงก็ช่างถ้ามันไม่ฝึกกรรมฐานเนี่ย มันไม่เข้าใจหรอก มันก็เป็นคนที่ตกภูมินั่นแหละในอนาคต อย่าไปดีใจกับมันนะ สงสารมันด้วยซ้ำมันบอก <laughs> โลกนี้มันไม่มีอะไรหรอกบอกเอาอะไรไปไม่ได้หรอก ตายแล้วเกิดเป็นเป็นธรรมะที่เราเห็นชัดๆอยู่แล้ว ตายแล้วต้องเตรียมตัวเกิด เกิดแล้วต้องเตรียมตัวตายท่านบอก โลกก็คือโลกธรรมก็คือธรรมนะฮะแต่ธรรมมันอยู่ในโลก มีโลกมีธรรมมีธรรมมีโลก มันไปด้วยกัน มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะพุทธศาสนา มันเห็นตามสภาพของความเป็นจริง แล้วมันก็พิสูจน์ได้ทุกเรื่องด้วย เมื่อคืนยังพูดเลย ยากในง่ายง่ายในยาก ใช่ไหม ยากยากนั่นก็อยู่ในง่ายนะ ง่ายง่ายไม่อยู่ในยากนั่นแหละ ค่อยๆทำไป อย่าหยุดกันแล้วกัน ถ้าอยากศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์จริงๆต้องมีฐานนะฮะ มันจะได้ไม่หลง ฐานนี่คือกรรมฐาน คือหยุดหยุดมันให้ได้ท่านบอกจิตหยุดมันให้ได้ หยุดเรื่องราวของความไม่ดีให้ได้ ทำจิตให้เบาให้ได้ท่านบอก แล้วจิตเบาคือจิตพรหม จิตเบาคือจิตไม่รำคาญนั่นแหละทั้งนั้นจิตสบายๆนะ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียง ถึงรำคาญก็ไม่นานกันนั่นแหละคือเบา อยู่ที่ไหนก็ได้แล้วท่านบอก มองอะไรจะเป็นความเป็นจริง คิดอะไรกับความเป็นจริงนะคิดก็เป็นจริงเลยฮะเพราะจิตมันเบา สามารถจะดึงพลังงาน ตั้งแต่เบาถึงหยาบ มาได้ท่านบอก เมื่อคืนหลวงพี่ท่านก็ถามว่า หลวงปู่แหวนน่ะ ทำไมนั่งอยู่บนเมฆได้ <laughs> โอ้ยมันเด็กๆท่านบอกว่ามันเด็กๆ หลวงปู่แหวน บวชมาตั้งแต่เด็ก โลกไม่มีเลย สวดมนต์ตั้งแต่เด็กเลย ไม่ได้อ่านหนังสือมากเลยไม่ได้อ่านเลย สวดมนต์อย่างเดียวเลยสวดมนต์ภาวนาอย่างเดียวเลย อายุท่านสามสิบสามสิบสี่สิบท่านก็ ท่านก็คุยกับ กับผีกับคนกับเปรตกับอสุรกายสัตว์ได้แล้ว ท่านไม่ได้เหาะขึ้นไปหรอกท่านนึก เห็นเครื่องบินมาท่านนึกมันก็เห็นท่านแล้ว แต่เพียงแต่ท่านนึกมันก็เห็นท่านแล้ว แต่มนุษย์เราเนี่ยถ้าฝึกนะแยกออกได้เป็น ล้านล้าน ล้านล้านคนด้วยตัวเราเนี่ยแยกไปล้านล้านเลย หลวงพ่อจงอ่ะสมัยก่อนน่ะนิมนต์สามที่ยังไปพร้อมกันได้เลย ท่านลืม ท่านลืมไงรับนิมนต์ไปแล้วเอ้า ตายแล้วปันนี้เปิดดูเอ้าสามที่ไม่ไปยังไงวะเนี่ย ไปได้ฮะ ไปเป็นธรรมดาเนี่ยเป็นคนๆเนี่ยไปเป็นพระเนี่ยยังไปได้เลย แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันใครก็ฝึกได้สมองมนุษย์เนี่ยฝึกได้ แต่เรื่องใหญ่ที่สุดคือไอ้ไอ้กิเลสตัณหาอุปทานที่มันสะสมไว้ในอดีตจนถึงปัจจุบันมันมากกันว่า แต่จะตัดมันออก แต่ลืมมันเนี่ย มันยาก แต่ไอ้ฤทธิ์พวกนี้ฝึกง่ายทั้งหมด เพียงแต่มีตบะมีความเพียรเท่านั้นนะ กินน้อยนอนน้อย ภาวนาเยอะๆสวดมนต์เยอะๆพูดน้อยสองสามคำวันหนึ่ง สักสิบยี่สิบปีเนี่ย ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ใช่วันสองวันปีสองปีนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่รู้ฝึกจนรู้นะแต่ไม่รู้จะโผล่ออกมาอยู่ในป่านั้นนะ ก็พิสูจน์ไง ทำไหมล่ะ แล้วก็จะมีประโยชน์กับตัวเอง โอ้นานเลย ไม่ต้องพูดถึงหรอกนาน หลายกี่อสงไขยนู่นน่ะ เวียนว่ายตายเกิดกำหนดไม่ได้แล้ว เกิดเป็นคนก็ใหญ่นะเกิดเป็นผีก็ใหญ่แล้ว ก็ฝึกไว้ไง ทำไมงงเหรอ แม่ชีเคยเห็นผีใหญ่ไหม อ่าผีใหญ่ไง เวลาคนตายเนี่ยมีบุญมันก็เป็นใหญ่ในโลกวิญญาณเอาไว้ ไม่ใหญ่ได้ไงบุญในโลกมีเยอะแยะ ทิ้งไว้ หลวงพ่อท่านบอกข้าร้อยปีเกิดทียุคปัจจุบันเนี่ยเองคิดดูว่าบุญขนาดไหน <laughs> ชาติสุดท้ายที่ ชาติที่เป็นบุรุษเกิดมายี่สิบปีก็นั่งอยู่ปกติแล้ว ไม่ลงไปไหนเลย อายุแปดสิบกว่า คิดดู <laughs> อย่างเรานี่อยู่ได้ไหมแม่ชี อยู่ได้ไหมอ๋อจะไปสวดมนต์ในวัด สามวันกูก็ดิ้นแล้ว ไม่ต้องถึงปีหรอก ดิ้นยังไม่พอนะจิตมันดิ้นไม่พอขามันก็ไปด้วยนะ เพราะอะไรเพราะมันไม่เบาอะ ถ้ามันเบานะ มันบังคับได้หมดแหละ บังคับไม่ต้องความคิดอ่ะ ไม่ให้มันคิดยังได้เลย สุดยอดนะฮะไม่ไปทำอะไรหรอกต้องบอกนั่งสวดมนต์นี่แหละ ตลอดชีวิตนี่แหละ ทำได้ไหมชี ไปเลยฮะทำมึงนะ เขาสวดกัน ทั้งวันทั้งคืนนะ พอสักดึกๆก็ มีสักคนสองคนนะ นอกนั้นหลับหมด โกนด้วยนะเสียงคลอกอะไรนะเนี่ยคืนนี้ไปดูเถอะ เนี่ยคืนเนี้ยตีหนึ่งถึงถึงตีสี่ประมาณเนี่ย ไม่มี <laughs> มีก็เดินข้างนอกมีสักคนสองคนแต่ก็มีอยู่นะ
กิเลสอะค่ะหลวงตาลดยังไงคะ
อืมอืม มันลดไม่ได้ไม่ชีมันอยู่อย่างเก่า มันลดได้เหรอกิเลสนะ ถ้ามันไม่ชีไม่ทำมันก็หยุดอยู่อยู่อย่างเดิมไง ใครบอกลดกิเลสเนี่ยไม่มีทางมีใครลดได้ มีแต่หยุดมันน่ะไม่ทำ เหมือนไม่ชีปาณาติบาตเนี่ย เพียบ แต่ตอนนี้หยุดแล้ว แม้แต่ยุงก็ไม่ตี นั่นคือหยุดมันอยู่อย่างเก่าไหม อยู่มันลดได้ไหม ไม่ได้ทำไปแล้ว กูด่ามึงแล้วเนี่ยลดได้ไหมเฮ้ยลดให้กูหน่อยได้ไหมไม่ได้แล้วด่าแล้ว เพิ่ม <laughs> เพิ่มจำนวนไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมเออ ที่ในความไม่ดีมันก็อยู่อย่างเก่าเลยไหมนะกรรมฐาน ความดีมันมากขึ้นมากขึ้น ไปจีอยู่นู้นบนนู้นนะและไอ้ความไม่ดีอยู่แค่เนี้ย มันจะนึกออกเหรอ แม่ชีเอา เกลือมาช้อนหนึ่งนะ เอาใส่ในน้ำ ใหม่เนี่ยน้อยๆมันก็เค็มละแต่แม่ชีเติมน้ำไปเรื่อยๆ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 เยอะๆเนี่ยถามว่ามันเค็มไหม ไม่เค็มถามว่ามีเกลือไหมอยู่ในนั้น มี น้ำแห้งเมื่อไหร่ เค็ม นี่คือความจริง เวลาไปฟังธรรมะไม่ใช่ต้องพิจารณาเรื่องความจริง นี่เขาหลอก ในพิจารณานี่โดนหลอก เห็นชัดๆเนี่ยพวกโดนหลอกเลย ในเมืองไทยเนี่ย หลอกกันเยอะ ผีหลอกผีเขาว่า หลวงพ่อท่านว่าผีมันก็หลอกผีนะ แต่แม่หนุ่มๆไปเที่ยวบาร์เที่ยวขับนะโอ้โหไปหลอกสาวบาร์จริงๆแล้วไม่ใช่ ไม่รู้ใครหลอกใคร ผีหลอกผี <laughs> จริงไหมแม่ชี อ่ะมีอะไร
ในเมื่อเราอะค่ะหลวงตาเคยชินในโลภโกรธหลงอะค่ะ แล้วเรา
เราก็ห่างมันสิ เนี่ยสวดมนต์เนี่ยชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ยห่างมันไหมล่ะตั้งชั่วโมงอ่ะ ไม่ชี้ด่าใครได้ล่ะ ตีใครได้ล่ะ เออ ถ้าไม่ชี้ห่างมันสักสิบปีอ่ะมันเป็นยังไง เนี่ยเหมือนครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆท่านนะ โหบางองค์นั่ง เดินจงกรมจนขาแตกฉันยังคานเลย ไม่สงบกูไม่กูไม่อยู่ประมาณน่ะเอาอย่างนั้นน่ะ เอาไหมล่ะ ถ้าเอาก็ทะลุ <laughs> ทะลุสามโลกธาตุเลยนะ <laughs> นี่ถ้าหลวงตาไม่มีงานมาหลอกก็สวดมนต์เนี่ย ไม่ออกจากถ้ำหรอก สมัยที่ฝึก ใกล้ๆจะออกนะเมจี กลัวมากเลยเมื่อก่อนนะ กลัวไม่เกิด เอาจริงมีความรู้สึกอย่างนั้นกลัวไม่เกิดว่ะ <laughs> มันต้องหาเรื่องทำ อธิษฐานเอา สิ่งของจากหลวงปู่ดูมา พออธิษฐานได้ก็เลยลุยทำเลยสร้างพระมั่ง พิมพ์บทสวดมั่ง หลอกให้ชาวบ้านสวดมนต์อันดับแรก เมื่อก่อนไม่พาเขาสวดนะ สอนคนเฒ่าพาเขาสวดสวดยังไงรู้ว่าอ่านหนังสือไม่ออก สวดให้เขาฟังนะนะโมพุทธายะเขาก็สวดตามใช่ไหมล่ะ <laughs> ง่าย ไม่ยาก อยากมีฤทธิ์ไหมล่ะ อย่างที่ว่านั่นแหละ ไปนี่ก็ ต้องโผล่หน้าออกมาหลักสักสิบปี ทำมันนี้ไว้ ทำช่องส่งข้าวไว้ เขียนไว้เลยเขียนข้างในนะอย่าให้เขียนข้างนอกเขียนข้างใน ตายเป็นตาย ตายเป็นตายไง ไม่รู้ก็ตายถามมาตายเขียนใหญ่ๆเลย พอมันดิ้นแบบโอ้โหตายเออนี่มันก็ตายแล้วอยู่ดีกว่าไม่ไปไหนแล้วล่ะ นี่ยุมานานแล้วนั่นน่ะ มีคนไปอยู่หลายคนหลายหลายองค์นะพระก็หลายองค์นะ <laughs> โดนโดนยุ <laughs> ที่ทำมีหลายองค์อยู่ เหลือขิงเหลือชียังไม่มีใคร เฮ้ยมีนี่ มีอยู่นะนะ มีไหมแค่ไม่ออกมามีไหม มีอยู่นะ ใคร ไม่ชีอะไรมาจากกรุงเทพ มันก็ไม่ไม่เห็นออกมาเนี่ย ไปอยู่หรือเปล่า ใครอยู่ใกล้ๆกุฏิเขานะ ไม่เห็นหน้ามานานแล้วนะฮะ หลายเดือนนะโอ้ยหลายเดือนแล้วเนี่ย นึกว่าเขายังออกจากวัดไปแล้วยังอยู่เหรอ อ๋อแสดงไม่ได้ออกจากกุฏิแล้วล่ะ ถ้าเขาไม่เบาไม่สงบเขาอยู่ไม่ได้นะ แต่อีกทีหนึ่งก็เล่นไลน์อยู่ได้ เล่นไลน์เล่นอินเทอร์เน็ตวันนี้อยู่ได้จะอยู่อยู่หลายปีก็ได้ แต่ยังไงก็ต้องออกนะฮะถ้าเล่นอย่างนั้นน่ะ <laughs> อาไม่ใช่มีอะไร
นึกถึงหลวงปู่นะคะ แต่ก็เหมือนยังไม่มีทางออกอยู่ดีต้องทำยังไงคะ
ก็ทางมันตันไง ก็ถอยสิ มันไปไม่ได้ก็ต้องถอยเข้าใจไหม เออ สละเนี่ย สละสมบัติ ถ้าไม่มีก็สละลูกสละเมียสละผัวสละหนีมาเอาชีวิตให้รอดก่อน ไปอยู่ที่ไหนก็ได้วัดไหนเขาก็ให้ให้อยู่อยู่ฮะ ทำความสะอาดให้เขาหน่อยเขาก็ให้กินฟรีอยู่แล้วฮะ หรือไม่ต้องทำอะไรบางวัดเขาไม่ทำอะไรหรอกให้สวดมนต์อย่างเดียว สวดจนมันนึกออกเอาไงกับชีวิตมันนะ ถ้าสวดยังนึกไม่ออกแล้วอย่าไปทำท่านบอก ท่านสั่งหลวงตาว่าอย่างนั้นนะฮะ ยังอย่าไปทำอะไรท่านนึกไม่ออกแล้วท่านนึกไม่ได้ก็อย่าทำ นึกเราได้เออทำเลยเลยแล้วแสดงว่าได้แล้ว
อายุเยอะแล้วเนี่ยค่ะยังฝึกกรรมฐานได้อยู่ไหมคะ
โอ้โหยังไม่ตายยังไงก็ฝึกได้อยู่ อายุยังไม่ยังไม่ตายยังน้อยอยู่นั่นน่ะ ฝึกได้ แต่ก็ต้องตายนะ เตรียมตัวตายฮะ อย่าไปทนทุกข์นะฮะทุกข์เนี่ยถ้าเรารับมาแม้แต่คิดนิดเดียวเนี่ยนะ โอ้โห การเสวยความทุกข์ในอดีตในอนาคตนะ เยอะนะฮะ เยอะนะฮะแม้แต่คิดถึงความทุกข์นะฮะ อย่าว่าจะทำเลยทั้งว่า มโนกรรมเนี่ย ยังมีอิทธิพลนะฮะท่านว่า มโนกรรมกายกรรมวจีกรรมประมาณนี้ฮะ ท่านว่าถ้าเองคิดถึงทุกข์เนี่ย ธาตุเองก็ทุกข์แล้วท่านว่าเพราะเองควบคุมมันอยู่ เองก็เท่ากับฆ่าตัวตาย ฆ่าฆ่าตัวเองฆ่า ผ่อนส่งนะฮะ ครูบาอาจารย์ทุกองค์แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังสอนเลยฮะ ละชั่วประพฤติดี ทำใจให้สบายๆใจให้ขาวนั่นนะอย่างนั้นแหละ ยังไงจะไปอมทุกข์อย่างที่แม่ชีถามครั้งแรกนะ อย่านะฮะ มันไปนานเลยนะฮะ มันจะชินนานเลยฮะ แม้แต่นิดหนึ่งนะอย่าไปคิดต้องเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนมาสวดมนต์เปลี่ยนมาพิจารณาหรือไม่ก็ร้องเพลงนู้นแหละ เต้นยังไงก็ได้ เต้นนะที่เขาคิดฮิตกันอยู่ในนั่นนะเปิดแล้วก็เต้นไว้ ร้องเพลงมาเนี่ยมันก็มันก็หายจาก คนนะ
ฝึกกรรมฐานนะคะหลวงตาเขาให้ฝึกที่จิตใช่ไหมคะ
ถูก
แล้วเขาสงสัยต่อว่าแล้วทำไมถึงต้องบวชด้วยล่ะคะ
บวชทำไมล่ะ หลวงพ่อไม่ได้ให้บวชนะ ท่านบอก ไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้ เข้าใจไหมฆราวาสก็ฝึกได้พระก็ฝึกได้ที่เขาบวชอยู่เนี่ย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะไม่ต้องทำงานไง ใช่ไหม มันไม่มีงานทางโลกนักบวชอ่ะ ใช่บวชแล้วก็ต้องทำกรรมฐานไงมันง่ายไงใช่ไหม ไม่ต้องไปโอ้เช้าแหกขี้ตาขึ้นตื่นตีสี่ตีห้าต้องไปทำงาน ไหนจะทำสวดมนต์ไหนจะ <laughs> แผ่เมตตาไหนจะทำทางโลก มันก็ <laughs> เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> ถ้าบวชเนี่ย ไม่มีภาระทางโลก มันก็ง่ายกว่าฆราวาส ถ้าบวชแล้ว ไม่ทำ มัวแต่ไปเรียนทางโลกอยู่ มันก็เหมือนเมืองไทยทุกวันนี้เห็นเห็นอยู่แล้ว นั่นนะเรียนทางโลกมาก มันก็มีความวุ่นวายอย่างนั้นนะ ลองทำกรรมฐานเนี่ย ไม่มีของวุ่นวายไม่มี วัดที่ทำกรรมฐานไปดูเหอะ มีนักบวชหมดหมดเนี่ยเราไม่ชีเข้าไปเนี่ย ไม่เห็นสักองค์ หนีไปไหนไม่รู้คนอยู่ในป่านู่น อยู่ในกุฏินู่นถ้าจะไปเจอต้องตีระฆังแล้วแม่งแง่งท่านจะออกมาแล้วแสดงว่ามีเรื่องนั่นแหละ ถ้าวัดไหนไม่ทำอย่างนั้นก็ มันก็ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ มันมีงานทางโลก มันก็ คล้ายๆได้ไปครึ่งแล้วล่ะ หรือครึ่งเดียว คือต้องทำแล้ว แต่ฆราวาสคนไหนที่ฝึกกรรมฐานแล้วมี ได้นะความสงบเนี่ยเนี่ยสุดยอดเลยล่ะ สุดยอดนะฮะเพราะมันมีโลกด้วยไง นักบวช ถ้าไม่ทำ <laughs> มันก็ไม่ใช่นักบวชใช่ไหมนะจีเออ <laughs> หลวงพ่อจะให้ดูที่จิต แต่ไม่ก่อนจะให้ดูหมดละ นะจะเป็นฆราวาสจะเป็นนักบวช ฝึกในสายหลวงพ่อเนี่ยนะ เพียงแต่มองเนี่ย ตาเห็นรูปจิตเห็นก็เห็นเห็นแล้วนามธรรม ความรู้สึกไง บางคนเพียงแต่เห็นหน้าเนี่ยแสงสว่างก็มีแล้วข้างใน แสดงว่าจิตเป็นพรหมแล้วฮะ ความรู้สึก บางคนเห็นแล้วอึดอัดมากเลยฮะ จิตอึดอัดนะแสดงว่าเป็นเปรตอสุรกายแล้ว <laughs> เข้าใจไหมเนี่ย คือจิตเป็นพระอรหันต์ กายเป็นคน ใช่ไหมนะ จิตเป็นคน จิตเป็นคน <laughs> แล้วแม่ชี จิตเป็นอะไรล่ะ พิจารณาตัวเองว่ากูเป็นอะไรตอนเนี้ย เป็นเทวดา เป็นผี เป็นอสุรกาย เป็นพรหม เป็นพระอรหันต์ ไม่รู้ ว่าเป็นอะไร
จิตของเรานี้จะเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของเราใช่ไหมคะ
เปลี่ยน ตามรูปรสกลิ่นเสียง ตามตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้าไม่ชีเบาไม่เปลี่ยน มันจะสว่างตลอดเพราะมันเบา ถึงมันมันจะ มัวหน่อยมันก็ไม่มัวมาก เพราะที่ท่านทำคือทำทั้งรูปและนามไหม เข้าใจไหม ท่านทั้งรูปและนาม รูป มาจากนามนามมาจากรูป คืนนี้ไปก่ายหน้าผาก พิจารณาออกมันมาจากไหนวะ ถ้าคิดไม่ออกก็ พรุ่งนี้ค่อยถามต่อกันแล้วกัน